สงสัยกันไหมครับว่ารถหนึ่งคันปีหนึ่งต้องทำเอกสารอะไรบ้าง มาวันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยก็คือพรบเอกสารที่ทุกคนต้องทำก่อนไปต่อภาษี เบี้ยประกันแค่ประมาณหลักร้อยอะครับ เพราะถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะต่อภาษีไม่ได้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มันเป็นประกันภาคบังคับที่ทุกรถทุกคันต้องทำเพื่อคุ้มครองทั้งตัวเราและคนที่เราไปชนเขา ก็อยู่ตั้งแต่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ถึง เก้าร้อย ในรถทั่วไป ส่วนรถตู้หรือรถบรรทุกก็จะแพงขึ้นมาหน่อย สอง ก็คือภาษีรถนะครับ เราจะได้แบบนี้มาเลย หรือที่คนสมัยก่อนเรียกว่าป้ายวงกลมอะครับ คนสมัยก่อนฟังดูแก่เนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณรู้จักคุณไม่เด็กแล้วนะ
ให้มีครั้งที่สองนะ
ประกันภัยหรือประกันภาคสมัครใจที่เรารู้จักกันในนามประกันประเภทหนึ่ง สอง สาม หรือสองบวกสามบวกอะครับ แบบนั้นนะครับ เบี้ยประมาณหลักพันถึงหลักหมื่น อันนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ทำไว้เถอะ เกิดเหตุจะได้ไม่ปวดหัว ประกันของมอเตอร์ไซค์ก็มีนะ เบี้ยไม่กี่บาทเอง ฟังมาถึงตรงนี้เชื่อว่าทุกคนก็คงหายสงสัยกันแล้วนะครับ ลอง checklist ตัวเองดูซิว่าเรามีครบไหม สามอย่างต่อหนึ่งปี หรือจะ save คลิปนี้ไว้ดูก็ได้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วคุณจะเข้าใจประกันภัยมากขึ้น พี่รับประกันครับ